ตำบักหุ่งเฮิมเด้อ นี่ไหม บักหุ่งเฮิม กำลังอุ่นข้าวเหนียว ในครัวเฮ็ดวิดีโอก็บ่งามแสงบ่พอ
เสร็จแล้วนะคะ ส้มตำของเรา ส้มตำกับไข่ต้มยางมะตูมนะคะ มื้อเที่ยงของเราแล้วก็ข้าวเหนียว ร้อนๆ แซ่บค่ะ บ่มีผักหยังกับเลยมื้อนี้ กินตามมีตามเกิดเลยจ้า แซ่บแซ่บแซ่บคือเก่านะจ๊ะนะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกันเด้อ ฝากกดติดตามช่องหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนเนาะค่ะเนาะ ที่เขามารับชม สวัสดีแฟนเพจทุกคนค่ะ มาเด้อจะเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกัน ตำบักหุ่งไข่ต้ม <laughs> นี่บ่พ้นตำบักหุ่งไข่ต้มได้มื้อนี้ จักสิกินอีหยังจังสิจวดจ้าดนะนะ ฝนตกปล่อยปลายมื้อนี้ จ้าฝนฝนสงสัยฝนตกห้ามดอกบักม่วงพี่น้อง ตกบ่แห้ง ฝนตกพอดินไล่ๆนี่ล่ะ มาพี่น้องมา ข้าวเหนียวหนึ่งไม่ไหม หอนๆ จำน้ำ แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย ใส่ใบกระเทียมน้ำ อืม น้องๆ กินกับไข่ต้ม ไข่ต้มยำตุ่ม มาค่ะมามามา ไข่ต้ม ไปก่อนนะจ๊ะ คลิปนี้สิ้นสุดแค่นี้จ้า ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะเด้อ กินข้าวให้แซ่บๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะเด้อ เพจน้อยๆ รักน้อยๆแต่ให้นานๆนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ โชคดีกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย